นะคะเดี๋ยวมีคอมเมนต์ให้ดูมันเม้นมามันบอกว่าที่เอ่อพรรคการเมืองอื่นหรือนักการเมืองอื่นเขาก็ซุกหุ้นใต้พรมเยอะแยะทำไมเขาไม่โดนล่ะ เอาเรื่องซุกหุ้นก่อนแล้วทำพรรคอื่นหรือนักการเมืองอื่นถ้าเขาโดนร้องเขาก็โดนตรวจสอบเหมือนกันแต่นี้พ่อมึงโดนร้องไงอ่าแล้วถ้าพ่อมึงไม่ผิดจริงแล้วมึงมาจะไปตีโพยตีพายทำไมอ่ะ พ่อมึงยังไม่นึกถึงป้าที่มาจากระยองร้องไห้พ่อมึงยังไม่นึกถึงป้าก้มกราบเลยพ่อมึงยังไม่นึกถึงอ่าไอ้ใครอะที่ดิ้นอยู่หน้าสภาเลยพ่อมึงมีแต่แววตามีแต่ธนาธรช่อปิยบุตรอีพวกที่จะโดนหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้นแหละ
ภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสเนื่องจากติดปัญหาเรื่องการถือหุ้นสื่อไอทีวีก็ทำให้เหล่าบรรดาด้อมส้มออกมาเคลื่อนไหวปั่นป่วนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยออกมาประกาศตัดก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยแล้วก็ยิ่งทำให้เหล่าบรรดาด้อมส้มเคลื่อนไหวไม่พักค่ะออกมาปั่นป่วนนะคะเป็นจำนวนมากบนถนนรวมถึงในโลกโซเชียลอีกด้วยล่าสุดค่ะมาดามน้ำชาได้ออกมาอัดคลิปฝากถึงด้อมส้มนะคะโดยบอกว่าเกินเยียวยาแล้วจะเดือดขนาดไหนไปดูกันค่ะ ล่าสุดมาดามน้ำชาได้ออกมาอัดคลิปตอบคอมเมนต์หนึ่งที่ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าพรรคอื่นถือหุ้นสื่อซุกใต้พรมเพียบแล้วทำไมไม่ผิดซึ่งในประเด็นนี้มาดามน้ำชาได้ตอบกลับว่าพรรคอื่นหรือนักการเมืองคนอื่นถ้าเขาโดนร้องก็โดนตรวจสอบเหมือนกันแต่นี่พ่อคุณโดนร้องไงแล้วถ้าพ่อคุณไม่ผิดจริงคุณจะไปตีโพยตีพายทำไมก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ่อคุณไงในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอยู่มาตราหนึ่งหนึ่งสองขัดกับความมั่นคงของชาติสวสสท่านก็ไม่สะดวกยกมือให้ท่านผิดอีกเหรออะไรที่ไม่ตามใจพวกคุณพวกคุณก็ไม่ชอบทั้งนั้นอะไรที่เป็นกฎระเบียบความดีงามพวกคุณบอกว่ากดขี่ข่มเหงพวกคุณเป็นพวกอนาธิปไตยชัดเจนประชาธิปไตยจอมปลอมทั้งพรรคก้าวไกลและด้อมส้มคำว่าประชาธิปไตยต้องน้อมรับในการเลือกคัดสรรมาแล้ว
นะคะเดี๋ยวมีคอมเมนต์ให้ดูมันเม้นมามันบอกว่าที่เอ่อพรรคการเมืองอื่นหรือนักการเมืองอื่นเขาก็ซุกหุ้นใต้พรมเยอะแยะทำไมเขาไม่โดนล่ะอ่ะแล้วก็บอกว่าดิฉันเนี่ยใส่แต่ฟิลเตอร์ เอาเอาเรื่องฟิลเตอร์เอาเป็นว่าฉันชอบแล้วกันนะอืมเอาเรื่องซุกหุ้นก่อนแล้วทำพรรคอื่นหรือนักการเมืองอื่นถ้าเขาโดนร้องเขาก็โดนตรวจสอบเหมือนกันแต่นี้พ่อมึงโดนร้องไงอ่าแล้วถ้าพ่อมึงไม่ผิดจริงแล้วมึงมาจะไปตีโพยตีพายทำไมอ่ะก็เอาตามหลักฐานสิเดี๋ยวก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ่อคุณไง เออแล้วยังไงอ่ะและในขณะที่รัฐธรรมนูญวินิจฉัยอยู่เนี่ยแล้วนโยบายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยขัดกับความมั่นคงของชาติสวสสที่เหลืออยู่ท่านก็ไม่สะดวกยกมือให้ผิดอีกเหรอผิดอีกเหรออะไรที่ไม่ตามใจพวกมึงพวกมึงอ่ะพวกมึงก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละเออพวกมึงมันไม่อยากมีกฎระเบียบอะไรที่เป็นกฎระเบียบเป็นสิ่งดีงามมึงบอกกบขี่ข่มเหงพวกมึงพวกมึงมันพวกอนาธิปไตยชัดเจนมึงอย่าพูดว่ามึงเป็นพวกประชาธิปไตยเลยประชาธิปไตยจอมปลอมไม่มีอยู่ในหัวใจพวกมึงจริงๆหรอกทั้งพรรคก้าวไกลและก็ทั้งด้อมส้ม โดยฉันบอกให้เลยคำว่าประชาธิปไตยต้องน้อมรับในการเลือกคัดสรรมาแล้ว
ทั้งนี้มาดามน้ำชายังยกตัวอย่างตนเองว่าพวกสลิ่มช่วงนี้ไม่มีใครโวยวายในเมื่อพ่อคุณติดคุณสมบัติไม่มีปัญญาจัดตั้งอีกทั้งยังติดเรื่องนโยบายตอนที่เขาให้พ่อคุณถอยทำไมพ่อคุณถึงไม่ถอยพ่อคุณยังไม่นึกถึงป้าที่มาจากระยองร้องไห้พ่อคุณยังไม่นึกถึงป้าก้มกราบเลยแววตาพ่อคุณมีแต่ธนาธรช่อพรรณิกาปิยบุตรและพวกที่จะโดนหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้นพ่อคุณทำเพื่อใครเคยนึกถึงพวกคุณไหมปัจจุบันที่พวกคุณออกไปทะเลาะกันแล้วพ่อคุณไปดูหนังอย่างนี้มันใช่ไหมพวกคุณต้องหูตาสว่างได้แล้วคำว่านายกคนที่สามสิบไม่ได้หมายถึงว่าการที่พ่อคุณไปนั่งรถแห่ พี อาร์ พรีเซนต์ไปทั่วฉลองไปทั่วไปแนะนำตัวเองแบบนั้นไม่ใช่หมายถึงการได้เป็นนายกพวกคุณมันอุปโลกมาดามน้ำชาจะบอกให้พ่อคุณต้องใสมากกว่านี้พ่อคุณถึงจะได้เป็นตอนนี้เป็นคิวเพื่อไทยแล้วคุณออกมาโวยวายทำไมคิดว่าสิ่งที่พวกคุณทำเป็นสิ่งดีงามถูกต้องแล้วหรอตอนนี้กลับบ้านเถอะพ่อคุณนั่งดูหนังอยู่กับลูกเขา
น้อมรับยังไงมึงดูสลิ่มอย่างพวกกูนี่มีใครโวยวายบ้างไหมช่วงนี้ไม่มีเลยนะในเมื่อมึงไม่มีปัญญาที่จะจัดตั้งพ่อมึงติดคุณสมบัติบ้างติดเรื่องนโยบายบ้างตอนเขาให้พ่อมึงถอยทำไมพ่อมึงไม่ถอยอะฮะสวท่านอภิปรายจนถึงห้าโมงเย็นอะให้พ่อมึงถอยอะพ่อมึงยังไม่นึกถึงป้าที่มาจากระยองร้องไห้พ่อมึงยังไม่นึกถึงป้าก้มกราบเลยพ่อมึงยังไม่นึกถึงอ่าไอ้ใครอะที่ดิ้นอยู่หน้าสภาเลยพ่อมึงมีแต่แววตามีแต่ธนาธรช่อปิยบุตรอีพวกที่จะโดนหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้นแหละทำพ่อมึงทำเพื่อใครอะพ่อมึงเคยนึกถึงพวกมึงไหมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยพวกมึงออกไปตะโกนเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกันอีทะลุนรกอ่ะแล้วพ่อมึงไปดูหนังอย่างเงี้ย ฮะมันใช่ไหมมันใช่ไหมพวกมึงต้องหูตาสว่างได้แล้วคำว่านายกคนที่สามสิบไม่ใช่หมายถึงว่าการที่พ่อมึงไปนั่งรถแห่ พี อาร์ present ไปทั่วฉลองไปทั่วไปแนะนำตัวเองแบบนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าการได้เป็นนายกไงพวกมึงมันอุปโลกไงฉันบอกแล้วไงพวกมึงเนี่ยแรงดึงดูดจักรวาลเนี่ยไอ้นี่ตื้นมากเลยพวกมึงเนี่ยทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆไม่พอยี่สิบเอ็ดวันมึงก็อุปโลกแล้วกูจะบอกให้นะกูจะบอกให้พ่อมึงต้องใสมากกว่านี้พ่อมึงถึงจะได้เป็นตอนนี้เป็นคิวเพื่อไทยคิวเพื่อไทยแล้วมึงออกมาโวยวายแล้วมึงบอกว่าประชาธิปไตยตอนที่มึงจูบปากกับเพื่อไทยทำไมมึงเงียบสนิทอ่ะตอนนี้ออกมาชูแวบชูวับอะไรก็ออกมาแฉมั่วทั่วไปหมดพวกมึงก็ไปปาข้าวปาของเขามึงคิดว่าสิ่งที่พวกมึงทำนั้นน่ะเป็นสิ่งดีงามถูกต้องแล้วเหรอมึงทำเพื่อใครมึงมึงทำเพื่อใครมึงกลับบ้านเถอะตอนนี้พ่อมึงดูหนังอยู่กับลูกเขามึงอะกลับบ้านเถอะนะโธ่ ต้มเน่า
สิ่งที่มาดามน้ำชาพยายามจะสื่อสารให้เหล่าบรรดาด้อมส้มเข้าใจในตอนนี้ก็คือว่านายพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอย่างแน่นอนที่สุดแล้ว ด้วยเหตุผลก็มาจากที่นายพิธาเองทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะคะ และการที่ด้อมส้มออกมาเคลื่อนไหวเพื่อนายพิธาแบบนี้ก็ไม่ได้สร้างผลดีให้กับใครเลย โดยเฉพาะตัวของด้อมส้มเอง เพราะนายพิธาเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะ แต่คนที่จะเดือดร้อนก็คือเหล่าบรรดาด้อมส้มม็อบสามนิ้ว และนักเคลื่อนไหวต่างๆค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง